ที่ทำให้คณะกรรมการเทคะแนนให้เรา
ก็คงเป็นความที่เราเป็นตัวเองเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ที่เป็นเด็กน่ารัก แล้วก็ปฏิบัติตามที่ผู้ใหญ่เขาสั่งก็ ตั้งใจทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็คณะกรรมการคงจะเล็งเห็นความตั้งใจของเราค่ะ
อาจารย์คิดว่าคืนนี้ อะไรทำให้เรา ได้มงกุฎขวัญใจเชียงราย
อะไรที่ทำให้เราได้มงกุฎขวัญใจเชียงรายใช่ไหมคะ นั่นคือความพร้อมค่ะ เราทำการบ้านมาดี แล้วก็ศักยภาพในการเดินพัชชาก็คิดว่าพัชชาทำมาดีมากค่ะวันนี้
การตอบคำถามล่ะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองมงลงเลยไหม
การตอบ ก็ยัง 70-30 ค่ะ ก็มันอยู่ที่ใจกรรมการว่าเขาจะชอบใครค่ะ แต่เราก็รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วค่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะ
อ่ะอินดี้เป็นไงบ้าง
อินดี้
ค่ะ
รอบนี้ที่ผ่านมา
รอบนี้
ก็ต้องบอกว่าจริงๆตื่นเต้นมากเพราะอินดี้ก็ไม่คิดว่าอินดี้จะได้อยู่1 ใน 3ด้วยแบบ taste และ look เราด้วยอะเนอะค่ะก็ดีใจและดี้ก็รู้สึกว่าดี้ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสำหรับตัวแนนนะคะก็ เข้าใจคำพูดที่ว่าม้ามืดค่ะ <laughs> ม้ามืดมีจริงๆค่ะเพราะว่าวันนี้แนนเต็มที่มากๆแล้วก็ทุ่มเทกับทุกๆกิจกรรมมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เล็งเห็นศักยภาพของแนนค่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันเกิดของพัชชาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเที่ยงคืนนี้ไปนะคะ
เป็นของขวัญวันเกิดเลยไหมคะเนี่ย
ก็ 9 กันยาเป็นวันเกิดของมาชาค่ะ ก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นของขวัญชิ้นแรกเลยที่ได้รับก็รู้สึกดีใจมากๆด้วย แล้วก็น้องก็อวยพรแบบยืนจับมือกันสองคนน้องก็อวยพรน้องน่ารักมากก็ขอบคุณนะคะ ที่แบบ อวยพรแล้วก็ได้ของขวัญพิเศษที่ดีที่สุดสำหรับวันเกิดปีแรกค่ะ
คาดหวังเราได้ไปบนหรือได้แบบ
อันนี้เหรอคะไม่ได้ไปบนค่ะ แต่ก็คาดหวังทุกวินาทีนี้บนเวทีก็คาดหวังที่จะได้เป็นขวัญใจเชียงราย เพราะว่าทุกอย่างที่เราทำลงไปเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
แล้วรอบใหญ่ได้ไปบนที่ไหนหรือเปล่า
รอบใหญ่เหรอคะก็ไปบนที่ ภาคใต้ค่ะ <laughs> บนหนักอยู่ค่ะก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้เต็มที่ด้วย เราก็ต้อง ขุดเอาศักยภาพของตัวเองมาปล่อยของให้หมดณวันนั้นค่ะ รับรองว่าไม่พลาดแน่นอนค่ะ
แสดงว่าความมั่นใจเราก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ความมั่นใจมีเพิ่มทุกอย่างทุกวันค่ะ แล้วก็กำลังใจก็มากเพิ่มทุกวันด้วย แล้วก็ความพร้อมที่จะพัฒนาในทุกๆวันก็พร้อมเสมอค่ะ
อาจารย์คิดว่าหลังจากนี้เราจะเป็นตัวเต็งไปยืนหนึ่งในโพลไหมลูก
คิดไหมคิดนะคะ เพราะว่าทำทุกวันเต็มที่ คิดทุกวันว่ายังไงฉันจะทำทุกวันให้ฉันได้อยู่ในโผ5คนทุกวันค่ะ
อืม แต่ละคนนะลูกแล้วในรอบต่อๆไปหลังจากนี้
อ่ะอินดี้
ค่ะก็เต็มที่แน่นอนค่ะอินดี้ก็จะรักษาระดับตัวเองให้อยู่ในโพลตลอดไปเนอะเพราะว่าที่เชื่อว่าทุกคนหวังมงทองหมด
ค่ะ
เราสามคนก็หวังมงทองเหมือนกันค่ะก็
ถูกต้องค่ะ
เต็มที่แน่นอนค่ะไม่แผ่วแน่นอนค่ะ
ค่ะสำหรับตัวแนนนะคะแนนก็จะทำเต็มที่ในทุกๆรอบอย่างที่ทุกคนเต็มที่เหมือนกันแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆกับอันนี้นะคะไม่คิดว่าตัวเองจะเข้าจริงๆ <laughs> จริงเพราะว่าคุยกับ
ไม่มีใครคิดเลยค่ะ
หลังเวทียังจับมือ
น้อง ว่าจับมือกันแบบว่าเอ้ยขอให้ทุกคนเข้ารอบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวแนนเองแบบมันเข้าใจคำว่าม้ามืดจริงๆต้องย้ำเลยเพราะไม่คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้อะค่ะ
อืม
ฝากอะไรขอบคุณชาวเชียงราย
ฝากขอบคุณ
ค่ะพัชชานะคะในวันนี้ที่ได้ดำรงตำแหน่งขวัญใจเชียงรายแล้วก็อยากจะขอกำลังใจนะคะชาวเชียงรายนะคะรวมไปถึงทุกๆคนเลยแฟนคลับทุกคนค่ะให้เป็นกำลังใจให้กับพัชชารวมไปถึงน้องๆอีก76คนด้วยนะคะพวกเราก็จะทำเต็มที่แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้เรามีรอบชุดว่ายน้ำด้วยติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ให้
ไม่เป็นเรื่อง
อ่ะอินดี้
พรุ่งนี้ชุดว่ายน้ำด้วย
อ่ะค่ะ ต้องบอกก็อย่างที่บอก
ใช่ค่ะ
ไฮไลท์เลย
พูดไปแล้วเนอะว่าฝากติดตามพวกหนูด้วยนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เราชุดว่ายน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นยามเช้าที่เผ็ดร้อนมากแน่ๆเพราะ
ถูกต้องค่ะ
หุ่นพวกเราก็เสียมากพอสมควรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ค่ะบอกเลยว่าพวกเราทั้ง 77 จังหวัดนี้ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ บอกว่าพวกคนพร้อมที่จะอวดหุ่นกันมากเลยค่ะ ก็มารอติดตามกันนะคะ ว่าพวกเราจะแซ่บเผ็ดร้อนขนาดไหนค่ะ ก็รอดูกันนะคะ
เย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ